ได้กราบเทวดาได้กราบบุรพาจารย์ไปพร้อมๆกัน เราลองมาศึกษากันโยมคนบางกลุ่มอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเช่นคนกลุ่มหนึ่งเกิดมาพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงต้องอยู่กับปู่ย่าตาทวดหรือต้องระเหเร่ร่อน หรือคนบางกลุ่มเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมักพูดว่าที่ฉันยากจนเพราะฉันมีพ่อแม่ยากจน เบนความผิดไปไว้ที่พ่อแม่หมด เรามาดูกัน มีผู้ชายคนหนึ่งโยมเกิดมาไม่เคยเจอพ่อเลยในชีวิตมีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่งอยากจะทราบว่าพ่อของตนชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหน จนที่สุดได้เดินทางมาพบหลวงพ่อจรัญท่านทราบวาระกรรมของเด็กหนุ่มคนนี้ท่านจึงกล่าวว่า ในอดีตชาติที่เธอเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนเธอกับพ่อได้ทะเลาะกัน แล้วเธอก็ประมาทคำนี้ออกมาว่าชีวิตผมไม่มีพ่อผมก็อยู่ได้ โกรธพ่อและพูดคำนี้ออกมา ผลปรากฏว่าข้ามภพข้ามชาติมาเกิดมาชาติต่อไปผลกรรม จึงส่งผลให้เขาเกิดมาไม่มีพ่อคือไม่เคยเจอพ่ออีกเลยในชีวิต นี่คือกรรมของเราต่างหาก จะไปโทษท่านว่า ท่านไม่รักเราได้อย่างไร ยกตัวอย่างคนบางกลุ่มชอบนักชอบหนาเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว พอหมาแมวออกลูกมาขี้เกียจเลี้ยงเอาไปทิ้งปล่อยวัด คนกลุ่มนี้จะเจออะไรในอนาคตโยม คนกลุ่มนี้เกิดมาแล้วจะถูกทอดทิ้งไม่มีคนเลี้ยงพ่อแม่ก็จะไม่เลี้ยงเพราะไปทำกรรมตรงนี้เอาไว้จึงส่งผล หรือคนที่เกิดมายากจนเพราะอดีตชาติคุณไม่ทำทานต่างหากกรรมจึงจัดสรรให้คุณต้องมาเกิดในครอบครัวที่ยากจนแล้วพ่อแม่ผิดตรงไหน เพียงแต่เราไม่รู้จักชีวิตที่ถูกต้องเท่านั้นเองเราก็พานเกเรเกตุงไปมองว่าท่าน ไม่รักเรา เพราะนั้นวันนี้ต้องขอฝากญาติโยมว่าของทุกอย่างเกิด มานั้นเป็นเพราะกรรม นะไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่มีคุณแก่เรา และสิ่งสำคัญถ้าวันนี้ใครยังมีความรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ดีแก่ตน ขอฝากญาติโยมไปว่าโยมนั่นแหละกำลังจะเป็นคนที่ชั่วที่สุดอีกคนหนึ่งในโลก เราอยากรู้ว่าเราเป็นคนดีหรือยังดูตรงนี้โยมนิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี นี่หลักของคนดีอยู่ตรงนี้ต่างหาก องค์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชรจนาไว้ในหนังสือฉบับหนึ่งว่า ใครก็ตามเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมาก แล้วนำทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นบำรุงพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แต่ปล่อยให้พ่อแม่ของตนต้องอดอยากคนนั้นไม่ชื่อว่าเป็นคนดีเลย เพราะนั้นฝากญาติโยมเอาไว้ คำกราบบิดามารดาของตนพึงนำไปสู่การปฏิบัติกัน ส่วนการกราบครั้งที่ห้าก็คือการกราบครูบาอาจารย์คนเราเกิดมามีครูบาอาจารย์ด้วยกันทั้งนั้นไม่ใช่ว่าพอถึงวันไหว้ครูตอนสมัยเป็นนักเรียนจะระลึกนึกถึงท่านปีละครั้งทำไมเราไม่นึกถึงคุณของท่านทุกๆวันกันเพราะท่านเป็นผู้มีคุณแก่เรา ถ้าเราไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์แล้ววันนี้เราจะมีความรู้ได้อย่างไร คนโบราณอักษรสักตัวก็เป็นครูครูพักลักจำเขาจะไม่ข้ามครูบาอาจารย์คนเราเดี๋ยวนี้เป็นไงโยมหนังสือพิมพ์เอามา รองนั่งเอามาเหยียบมาย่ำบางทีในนั้นมีอะไรเยอะแยะไปหมด คนสมัยก่อนเขาถือนักถือหนา แม้แต่ของใช้ไม้กวาดเขายังไม่ข้าม นะอะไรของใช้ที่เป็นของใช้นี่เขาจะไม่เหยียบไม่ข้ามเพราะเขาถือว่าสิ่งเหล่านั้นเปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์เขาละเอียดอ่อนกันขนาดนั้น เพราะนั้นพวกเราละโยมฝากญาติโยมเอาไว้ คำกราบครูบาอาจารย์ก็ปัญญาวุฒิกเรเตเตติโนวาเทนะมามิหังกราบไปเถอะห้าครั้งนี่แหละแล้วก็น้อมระลึกนึกถึงคุณให้ตรงโยมจะได้บุญ อีกสองอย่างก็คือความหมายของคำว่าสองอ สองอนี่เป็นความหมายอยู่สองเรื่องก็คืออุทิศส่วนกุศลผลบุญให้เป็นและอธิษฐานบารมีให้เป็น อุทิศส่วนกุศลผลบุญคือการ ระลึกนึกถึงบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วอาศัยอำนาจแห่งการสร้างความดีแล้วอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้เขาเหล่านั้นกัน ปัจจุบันเนี่ยโยมจิตใจของคนเรามันหยาบจึงสัมผัสสิ่งเหล่านี้กันไม่ค่อยได้ อาตมาจะขอโอกาสนำประวัติส่วนตัวของอาตมาที่ประสบมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาตมาถูกส่งตัวจากวัดกระทิงไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลศูนย์เด็กเล็กณวัดน้ำซับตะพุทธอำเภอสอยดาวจันทบุรี วันที่ สิบสอง สิงหาคมโยมอาตมาก็นำประชาชนและก็ผู้นำท้องถิ่นจัดกิจกรรมวันแม่ ก็ให้ทางผู้นำท้องถิ่นไปคัดสรรแม่ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ท่านด้วยกัน อาตมาก็นำปัจจัยส่วนตัวซื้อชุดขาว มอบให้กับแม่ผู้สูงอายุแล้วก็เชิญมาร่วมรักษาอุโบสถศีลทุกๆวันพระ หลังจากนั้นก็พาลูกๆหลานๆจัดกิจกรรม ตกกลางคืนโยมฝันเห็น คนเป็นจำนวนมากเสื้อผ้าที่ใส่มาเนี่ยถึงจะเป็นสีขาวก็สกปรกมากแล้วก็ขาดเลอะเทอะไปหมดตามเนื้อตามตัวมีแต่เลือดแต่หนองเต็มไปหมดบางคนหน้าตาเละมาเลย มายืนเกาะลูกกรงวัดเต็มไปหมด แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวนี้ดีเนาะมีคนนำทำบุญยุคเราไม่มีใครนำทำบุญเลยว่างั้น คนที่นั่งอยู่ในศาลาก็กวักมือเรียกบอกมามาทำบุญด้วยกัน คนข้างนอกก็บอกว่ามาไม่ได้เขาไม่ได้เชิญ คำว่ามาไม่ได้เขาไม่ได้เชิญมันคาใจเราเราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปกราบเรียนถามพระเดชพระคุณท่านพ่อว่า นิมิตทั้งหลายเหล่านี้คืออะไร ท่านก็เมตตาอธิบายให้ฟังว่าแสดงว่าภูมิที่เราไปอยู่นั้นมีการตายทับถมตกทุกข์ได้ยากของหมู่มนุษย์ในสมัยอดีต ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำบุญสุนทรทานการกุศลหรือไม่ก็มีอะไรสักอย่างตรงนั้น ท่านก็แนะนำบอกว่าต่อไปเวลาจะทำบุญอะไรให้จุดธูปบอกกล่าวหรือเชิญหรืออุทิศส่วนกุศลผลบุญให้เขาบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะพ้นทุกข์ไปเอง อีกปีหนึ่งโยมอาตมาก็จัดกิจกรรมวันแม่เหมือนเดิมทีนี้พอวันที่สิบเอ็ดตอนเย็นอาตมาจุดธูปบอกก่อนเลยสี่ทิศ บอกภูมิเจ้าที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างว่าข้าพเจ้าพระประหลัดพร้อมถาวโร ในวันที่สิบสองสิงหาคมจะจัดกิจกรรมงานบุญวันแม่บุญใดที่เกิดขึ้นขอเชิญเหล่า ทวยเทพทั้งหลายตลอดจนถึงดวงวิญญาณผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งหมด ที่ข้าพเจ้าเห็นก็ดีไม่เห็นก็ดีขอให้ท่านจงมาอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า แม้ท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์และมีความสุขโดยทั่วกัน อธิษฐานไว้อย่างนั้นเสร็จ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราเป็นแม่งานเนี่ยเราจะวุ่นบางทีก็ไม่มีเวลา หลังจากนั้นตอนเย็นเราก็กรวดน้ำให้เขาอีกรอบหนึ่ง ผลปรากฏว่าโยมตกกลางคืนมาเหมือนเดิมแต่ที่นี้มาในรูปแบบใหม่ เสื้อผ้าขาวสะอาดสวยสดงดงามมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ใครเคยดูหนังที่มีเทวดานั่นแหละเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มานั่งในศาลาทำบุญสุนทรทานการกุศลยิ้มแย้มแจ่มใส เราจึงถึงบางอ้อว่าโอ้สิ่งเหล่านี้เขาได้รับจริงๆและที่สำคัญเวลาเทวดาในยมหรือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเขาพ้นทุกข์เขาผุดขึ้นเกิดเขาไม่ต้องไปเกิดในครรภ์ นะเพราะนั้นคำว่าผุดขึ้นเกิดเมื่อเขาอนุโมทนาปุ๊บเขาจะเปลี่ยนจากภพที่เป็นทุกขติทันทีไปสู่สุคติภพทันทีและเขาเหล่านี้จะทำการปกปักรักษาดูแลเราอีกชั้นหนึ่ง เพราะเราเป็นผู้มีคุณแก่เขาเพราะนั้นฝากญาติโยมเอาไว้ลองไปทำดู คนสมัยก่อนเวลาทำบุญบ้านก็ทำยังไงโยมตั้งศาลเพียงตานั่นหมายความว่าเขาเชิญเทวดามาร่วมทำบุญกับเรา ยุคเราเนี่ยคิดว่าเทวดาไม่มี นะเวลาโยมตั้งศาลพระภูมิก็ตั้งแต่ความเชื่อแล้วไม่ค่อยได้เชื่ออะไรไม่เข้าใจ เพราะนั้นฝากญาติโยมเอาไว้ นะภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนตลอดจนถึงเทวดาผู้ปกปักรักษาเราตามแก่สถานบ้านเรือนทำบุญและอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้เขาบ่อยๆฝากโยมไว้แล้วเดี๋ยวโยมจะเข้าใจคำว่าเทวดารักษาเป็นอย่างไร นะทีนี้การอุทิศเนี่ยส่วนมากโยมก็ไปติดเอาเรื่องของภาษาบาลี ฝากโยมง่ายๆคำอุทิศส่วนกุศลผลบุญที่ง่ายที่สุดเอาของพระเจ้าพิมพิสารแปลเป็นภาษาไทยไปเลย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายขอญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด ท่องบทนี้ให้จำซะก่อนทีนี้โยมจะให้ใครเสริมเข้าไป เช่นให้แก่เจ้ากรรมนายเวรก็ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลายขอเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด ถ้าเราจะเจาะจงสมมุติว่าอยู่ดีๆฝันเห็นญาติไม่มีเสื้อผ้าใส่นั่นแสดงว่าญาติเราตกทุกขติภูมิ ให้ทำบุญด้วยกัน ซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์หรือจีวรอะไรก็ตามให้ตรงประเด็นพร้อมทั้งอาหารแล้วอุทิศให้ตรงๆนะเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรอุทิศให้ตรงๆแต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาให้กว้างๆนะก็ กล่าวไปว่าที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีขอให้มีส่วนในกุศลผลบุญโดยทั่วกัน อันนี้หลักสำคัญ นะอาตมานิยมไปอบรมเจ้าอาวาส จะแนะเจ้าอาวาสน้องใหม่เสมอว่าท่านไปที่ไหนเวลาที่ท่านจะสร้างโบสถ์ ท่านไปกราบพระพุทธรูปที่วัดไหนอุโบสถไหนท่านเชิญเลย ข้าพเจ้าพระประหลัดพร้อมถาวโรจะสร้างอุโบสถ ที่นั่นที่นี่ตำบลนั้นตำบลนี้ขอเหล่าทวยเทพผู้ปกปักรักษาอยู่ที่อุโบสถแห่งนี้ไปร่วมอนุโมทนาบุญ โยมรู้ไหมว่าตรงนี้ช่วยอะไรเวลาจัดงานนิยมคนล้นหลามเลยไม่รู้มาจากไหนบางคนในนโยมนะเห็นเป็น เทวดาไปเรียกมาก็มีนะอย่างอาตมาสร้างพระพุทธรูปองค์พระพุทธศากยมุนีศรีสอยดาว บางทีเนี่ยบางคนอยู่ถึง สุราษฎร์ธานียังรู้เลยว่าอาตมาทำอะไร นะบางทีโยมในกรุงเทพ เป็นพ่อปู่ไปเรียกมัวแต่หลับอยู่นี่แหละเขาทำพระกันใหญ่โตไม่ยอมมาทำกับเขาโยมก็ต้อง ตื่นมาก็คิดเอ๊ะใครทำอะไรที่ไหน ที่สุดก็รู้ก็มาร่วมบุญกันเพราะนั้นเนี่ยเทวดาเขาอยากทำบุญแต่พวกเราไม่เปิดโอกาสให้เขาร่วมบุญกับพวกเราเพราะนั้นฝากญาติโยมเอาไว้การชวนเทวดาทำบุญหรือการอุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้สำคัญ อีกประการหนึ่งโยมอธิษฐานบารมีให้เป็นหมายถึงอะไร คนเราเดี๋ยวนี้เวลาที่จะ ปรารถนาหรือตั้งความปรารถนาสูงสุดโยมเอากันแค่สาธุขอให้รวย เอากันอยู่แค่นี้จริงๆยุคปัจจุบันอาตมาสังเกตมัคคทายกเวลานำถวายอะไรก็ตามท้ายสุดก็แค่ความสุขความเจริญแล้วก็รวยไม่เอาพระนิพพาน เราชาวพุทธนิยมจุดมุ่งหมายสูงสุดแห่งการนับถือพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน ถ้าเราไม่ปรารถนานิพพานแล้วการนับถือพระพุทธศาสนาของเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงประโยชน์สูงสุดได้ เรามาดูกันโยมคนปรารถนาความรวยแต่ไม่ทำทาน มันจะรวยได้อย่างไร แต่ตรงกันข้ามคนแม้นไม่ปรารถนาความรวยแต่มันทำทานยังไงเขาก็รวยเหมือนคนปลูกเงาะ ปลูกและรู้จักทำนุบำรุงให้น้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้ถูกต้องตามกาลสมัยไม่ต้องไปนั่งกราบที่โคนเงาะว่าสาธุเงาะที่ข้าพเจ้าปลูกจงออกดอกออกผลเป็นเงาะมันก็ให้ผลของมันอย่างนั้น เหมือนกัน แต่ที่นี้เรามาปรารถนาความรวยมันผิดตรงไหนโยมมันก็ไม่ผิดแต่ว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคต ถามว่าปัญหายังไง โยมเกิดมาภายภาคหน้าโยมจะเกิดมาบนภาระที่มาก ที่สุดภาระเหล่านั้นจะเป็นเครื่องพันธนาการ แล้วโยมก็จะพูดว่าอาจารย์เสียดายจริงๆทราบว่าอาจารย์จัดปฏิบัติธรรมโอ้อยากมาแต่มันวุ่นมาไม่ได้จริงๆโยมก็จะพูดแต่อยู่อย่างเงี้ยที่สุดโยมก็จะหล่นจากพระศาสนา แต่คนที่ปรารถนาพระนิพพานจะอธิษฐานไว้เสมอว่าขอบุญกุศลเหล่านี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ข้าพเจ้าเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านี้เถิด ย้ำด้วยนะโยมเบื้องหน้านี้เถิด นี้กับโน้นมันห่างไกลกันมากนะทีนี้พอสมมุติว่าเราละจากสังขารนี้ไป เรายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานแต่ว่ามันเป็นอุปนิสัยแหละทีนี้ ยอมสังเกตไหมเวลาที่เขาจัดปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาประกาศคนรู้กันเป็นแสนแต่คนมาเป็นร้อย คนที่มีอุปนิสัยที่จะปฏิบัติธรรมมีจำนวนน้อยเพราะด้วยกำลังแห่งการอธิษฐาน หรือคนบางคนเกิดมาในปัจจุบันชาติแม้มีสมบัติมาก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมอาตมาเห็นเยอะไป นะคนที่มี หน้าที่การงานเยอะๆพอศึกษาลึกเข้าไปโอ้โหเป็นนักกรรมฐานอย่างดี วันนี้อาตมาเจอบ่อยบางคนเนี่ยเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนาด้วยซ้ำไป เขาเหล่านี้ด้วยกำลังแห่งการอธิษฐานไว้จึงเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เข้าใกล้ธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิจคนเหล่านี้จะเดินไปถึงพระนิพพานเร็วกว่าคนที่ไม่ปรารถนานิพพาน เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ นะถ้าเราไม่ปรารถนานิพพานชีวิตของเราก็จะวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่สิ้นทุกข์สักที ที่สุดพอ ภัตตกัปใดไม่มีพุทธเจ้าเราก็เคว้งคว้างที่สุด ก็ไม่สามารถที่จะ นำตนให้ออกจากวัฏฏะสงสารได้อันนี้สำคัญมากเพราะนั้นฝากญาติโยมเอาไว้ส่วนนอสุดท้ายโยมนั่งสมาธิให้เป็นการนั่งสมาธินี่เป็นบุญนะโยมนะไม่ใช่เป็นเรื่องเหลวไหลบางคนยังมองว่าเอ๊ะฉันอยากทำบุญสร้างบารมีฉันไม่มีทรัพย์จะทำอย่างไร คนเราชาวพุทธยึดติดแต่การให้ทาน แต่ไม่สนใจบุญอีกสองประการก็คือบุญเกิดจากการ รักษาศีลกับบุญเกิดจากการเจริญจิตภาวนาสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องเสียตังค์ แต่โยมไม่สนใจทำกัน ก็จะยึดติดว่าจะทำบุญเมื่อไรก็ต้องนึกถึงซองผ้าป่าซองกฐินหรือเข้าวัดถวายสังฆทานแค่นั้น การนั่งสมาธิก็อาตมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะให้โยมไปนั่งเป็นชั่วโมงแต่ว่าอยากให้โยมไปฝึกตอนก่อนหลับก่อนนอนทุกวัน เพราะเท่าที่เราสังเกตทุกคนก่อนนอนเนี่ยจะนอนบนความโลภอย่างหนึ่งละ หรือบางกลุ่มก็ไปทะเลาะกับคนโน้นคนนี้มาก็ไปนอนกอดความโกรธจนหลับ โลภกับโกรธมันเป็นอกุศลมันเป็นความชั่วผลของมันคือความทุกข์แล้วเราไปกอดมันไว้ทำไม คนเราต้องแยกแยะเป็นโยมว่าอะไรคือ สิ่งที่เป็นอกุศลที่เป็นความชั่วถ้าอะไรที่เป็นอกุศลแล้วผลของมันคือความทุกข์ทั้งนั้นแหละ นะไม่ต้องไปถามว่าเอ๊ะอันนี้มันจะช่วยเราอะไรเราได้ถ้าตราบใดที่มันเป็นเหตุแห่งชั่วผลของมันคือความทุกข์แน่นอนแต่อะไรก็ตามที่เป็นเหตุแห่งความดีผลของมันคือความสุขแน่นอน เพราะนั้นฝากญาติโยมเอาไว้เอาล่ะนี่ก็คือหลักปฏิบัติเบื้องต้นของความเป็นชาวพุทธ ถ้าเราอยากรู้ว่าเรามีความเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์หรือยังกลับมาศึกษาห้ากสี่สสองอหนึ่งนให้ชัดเจน การพัฒนาชาติคือต้องเริ่มต้นที่พัฒนาตนฝากญาติโยมเอาไว้ ใครสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างนี้ โยมจะเข้าถึง ความหมายที่ท่านพ่อท่านให้ไว้ในหนังสือก็คือนำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานให้ครัวเรือนอยากให้ครอบครัวของเราเปรียบเสมือนเป็นวิมานต้องนำข้อปฏิบัติเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติกันอย่างจริงจัง เอาล่ะวันนี้ก็ฝากปกิณกธรรมเป็นของขวัญให้แก่ญาติโยมที่ขึ้นมากราบไหว้รอยพระบาทกัน ต่อไปจะนำท่านสาธุชนกลับมาศึกษาประวัติ ความเป็นมาของรอยพระพุทธบาท กรอบปูนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆที่อยู่ริมซ้ายมืออาตมาภาพ ในนี้เป็นรอยพระพุทธบาทเป็นพระบาทเบื้องขวาขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปลายพระบาทอยู่ทางด้านลาดต่ำ รอยพระบาทแห่งนี้มีการพบกันโดยบังเอิญไม่ใช่เป็นการค้นพบ บางทีบางคนยังพูดว่าค้นพบจริงๆไม่ใช่เป็นการค้นแต่พบโดยบังเอิญของกลุ่มพรานป่ากลุ่มหนึ่ง มีชื่อปรากฏในหลักฐานคือในติ่งในนำในปลิ่มนามสกุลสิงห์ขอนบาท ตระกูลสิงห์ขอนบาทเป็นคนที่อยู่ในชุมชนบ้านพลวงปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นามสกุลนี้ กลุ่มในติ่งในนำเป็นพรานป่าปกติของพรานป่าเนี่ยโยมเขาก็จะขึ้นมาบนภูเขาแล้วก็มาทำแคมป์ที่พักหลังจากนั้น ก็ออกหาของป่าขายกัน พอได้ของป่าเยอะๆก็นำลงไปข้างล่างไปจำหน่ายขายเป็นการหารายได้จุนเจือครอบครัว ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งกลุ่มในติ่งในนำมาหาของป่าเหมือนเดิมแต่เกิดหลงป่าหาทางกลับที่พักไม่ถูก เขาบอกว่ากลุ่มในติ่งในนำเดินค้นหาทางกลับที่พักค้นเท่าไรเท่าไรก็มานั่งมาออกเอาตรงบริเวณลานหินนี้ทุกที ก็แปลกใจที่สุดก็เหนื่อยก็นั่งพักกัน ในขณะที่นั่งพักในกลุ่มก็ไปเจอเอาแหวนนาคเข้าวงหนึ่ง คนเราเมื่อเจอของมีค่าโยมก็คิดว่าใครเอาสมบัติมาซุกซ่อนอยู่หรือเปล่าก็ช่วยกันหา แต่ว่าก็ไม่พบอะไร ทีนี้ในสมัยก่อนก็กล่าวถึงสถานที่ตรงนี้ไว้ว่าลานหินตรงนี้ไม่ได้เอียงขนาดนี้นะเอียงอยู่เหมือนกันแต่ไม่มาก ซึ่งมีหลักฐานปรากฏในถ้ำปูฤาษีว่าคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบยกมือสุดหัวยื่นมือแตะผนังถ้ำพอดีแต่เดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยหกสิบลุกขึ้นยืนตรงก็โขกแล้ว และที่สำคัญมีหญ้างอกเฉพาะอยู่ตรงจุดรอยพระบาทเพราะอะไรเพราะเป็นรอยยุบลงไปจึงเกิดการหมักหมมกันของเศษฝุ่นทำให้ต้นเฟิร์นที่งอกตามก้อนหินเนี่ยเกิดการงอกขึ้นได้ กลุ่มในติ่งในนำมานั่งพักเอาตรงบริเวณนี้แหละแล้วก็พบพบแหวนเข้าไปดูที่อื่นมันก็เตียนหมดก็คิดว่าตรงนี้ทำไมหญ้าจึงงอกเฉพาะจุดก็คิดว่าใครเอาสมบัติมาซุกอยู่หรือเปล่าก็ช่วยกันถอนหญ้าออกจนหมดทำความสะอาดจนเรียบร้อยก็ไม่เห็นมีของมีค่าอะไร แต่สิ่งที่แปลกก็คือเห็นเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ กลุ่มในติ่งในนำไม่ได้มีความรู้เรื่องของรอยพระบาทก็จินตนาการไปว่าเป็นรอยเท้าของผู้มีฤทธิ์ในสมัยก่อน ในขณะเดียวกันตนเองก็เอาแหวนของเขาออกไปกลัวจะเป็นบาปเป็นกรรมก็เลยจุดธูปขอขมากัน แล้วก็บอกกล่าวต่อรอยเท้าใหญ่นี้ว่าแม้นรอยเท้านี้เป็นของผู้มีความศักดิ์สิทธิ์จริงช่วยดลบันดาลให้ตนกลับที่พักได้ด้วยเถิดว่างั้น ซึ่งก็น่ามหัศจรรย์กลุ่มในติ่งในนำหลังจากอธิษฐานเสร็จก็ช่วยกันหาทางกลับที่พักครั้งนี้ สามารถกลับที่พักได้โดยง่ายดายนี่ก็เป็นความมหัศจรรย์เบื้องต้น หลังจากนั้นกลุ่มในติ่งในนำก็เดินทางกลับลงไปใช้ชีวิตตามปกติจนกระทั่ง ใกล้จะเข้าพรรษากลุ่มในติ่งในนำก็มีลูกมีหลานที่อายุครบบวชพอดี ก็นำลูกนำหลานของตนไปฝากวัดเพื่อที่จะบวชไปฝากไว้ที่วัดพลับสมัยนั้นหลวงพ่อเพชรดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดพลับและก็ดำรงตำแหน่งเป็น เจ้าคณะจังหวัด หลังจากนั้นพอครบกำหนดวันบวชกลุ่มในติ่งในนำก็นำญาติพี่น้องไปร่วมงานบวช สมัยนั้นการเดินทางจากบ้านพลวงถึงอำเภอเมืองวัดพลับต้องเดินทางถึงสองวันด้วยกัน กลุ่มในติ่งในนำหลังจากไปร่วมงานบวชเสร็จก็ค้างแรมที่นั่นหนึ่งคืน ตกกลางคืนที่วัดพลับก็มีงานบุญประจำปีขึ้น กลุ่มในติ่งในนำก็นำญาติพี่น้องไปร่วมงาน เกี่ยวกับงานบุญกับเขาแล้วก็เขามีงานปิดทองรอยพระบาทจำลอง กลุ่มของในติ่งในนำก็ไปปิดทองรอยพระบาทจำลองแล้วก็เกิดมีใครนึกขึ้นได้ว่ารอยพระบาทจำลองที่วัดพลับทำไมจึงไปเหมือนกับรอยเท้าที่ตนเองพบสมัยตอนที่เราหลงป่ากัน ก็ปรารภพูดคุยขึ้น ที่สุดโยมความก็ไปทราบถึงหลวงพ่อเพชรเข้าท่านก็สนใจ เรียกกลุ่มในติ่งในนำเข้าพบ แล้วก็สอบถามกลุ่มในติ่งในนำก็ยืนยันว่าตนนั้นได้พบรอยเท้าขนาดใหญ่มีลักษณะเหมือนกับพระบาทจำลองของวัดพลับจริงอยู่บนแผ่นศิลาขนาดใหญ่แล้วก็มีก้อนหินก้อนใหญ่ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ หลังจากนั้นต่อมาหลวงพ่อเพชรก็ติดตามกลุ่มในติ่งในนำมาที่ชุมชนแล้วก็ให้กลุ่มในติ่งในนำนำส่งขึ้นมา เมื่อนำส่งขึ้นมาเสร็จก็มาช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็พิจารณากันโดยละเอียด ทั้งหมดก็ยืนยันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้นก็เกิดประเพณีการกราบไหว้เรื่อยมาอยู่นี่ก็คือประวัติร้อยปีต้นๆหลังจากนั้นมีประวัติปรากฏอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ย้อนกลับไปสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ปียุคนั้น พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูพุทธบทบริบาลหลวงปู่นางอดีตเจ้าวาดวัดพลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการดูแลประเพณีตรงนี้ยุคนั้นเนี่ยขึ้นกันปีละประมาณเจ็ดวัน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกบนนี้ไม่มีเลย นะใครที่จะมาก็ไปกราบท่านที่วัดเสร็จแล้วก็ให้ลูกศิษย์ส่งขึ้นมาไหว้กราบเสร็จก็กลับไม่มีการพักค้างแรมอะไร จนกระทั่งมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ หลวงปู่นางทำไม่ไหว มอบงานคืนให้แก่คณะสงฆ์คณะสงฆ์เองก็อยู่ไกลทำไม่ไหวก็ชงงานกลับมาให้หลวงปู่นางพิจารณาอีก หลวงปู่นางในสมัยนั้นมอบให้กับวัดขนุนซึ่งสมัยนั้นมีท่านพ่อพระครูพรหมธรรมนิเทศหลวงปู่พรหมอดีตเจ้าวาดวัดขนุนท่านทำอยู่สองปีท่านทำไม่ไหวท่านคืนกลับมาให้หลวงปู่หลวงปู่นาง หลวงปู่นางมอบให้กับหลวงพ่อวัดปึกท่านพ่อพระครูเกษมธรรมาภิราม ท่านทำอยู่สองปีก็บอกว่าทำไม่ไหวเหมือนกันมันยาก ที่สุดท่านก็มอบให้กับท่านพ่อพระครูโกศลธรรมรัตน์ทีนี้หลวงปู่ หลวงปู่แหยมเนี่ยอาตมาจะเคารพท่านและเรียกท่านว่าหลวงปู่แหยมอดีตเจ้าวาดวัดทุ่งสะพาน ท่านบอกว่าขนาดสองรูปนั้นทำไม่ได้ผมจะทำได้ยังไง ก็เลยหาวิธีว่าเราจะต้องร่วมกันทำแล้วก็พิจารณาผู้ที่จะมาเป็นประธานหลักอันสำคัญ ในขณะนั้นหลวงพ่อพระครูธรรมสรคุณของเราน่าจะดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอหรือไม่ก็รักษาการเจ้าคณะอำเภอมะขาม ก็พิจารณามอบถวายให้กับหลวงพ่อเขียนเรานั่นแหละเป็นประธานดำเนินงานโดยมีท่านพ่อพระครูพุทธบทบริบาล เป็นประธานที่ปรึกษา มีท่านพ่อพระครูโกศลธรรมรัตน์เป็นกรรมการท่านพ่อพระครูเกษมธรรมาภิรามเป็นกรรมการแล้วก็ท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนการเป็นกรรมการ ปัจจุบันเนี่ยท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ ศาสนการหรือหลวงพ่อจำนง เจ้าวาดวัดทุ่งตะอินเนี่ยเป็นประธานดำเนินงาน ในยุคหลวงพ่อนายมท่านรับมอบหมายงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ยุคของหลวงพ่อเนี่ยสำคัญเพราะเป็นยุคที่หลวงพ่อบุกเบิกมากที่สุด ท่านเล่าว่ายุคแรกที่ท่านมาก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันโยมต้องจินตนาการนะว่าพื้นปูนที่โยมนั่งไม่มี ระบบน้ำระบบไฟไม่มีอาคารไม่มีทางถนนไม่มี ทางเดินสมัยก่อนไม่ได้เดินทางนี้ไม่ได้สะดวกแบบนี้แต่เดินมาทางข้างหลังลูกบาศก์ผ่านขึ้นมาทางชัน ในยุคหลวงพ่อเนี่ย ท่านเล่าให้ฟังว่าเบื้องต้นจริงๆท่านก็ขึ้นมาบำเพ็ญเพียรของท่านเพราะท่านไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไรก่อนท่านมานั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาของท่านปักกลดอยู่ตรงหมอชีวกเพิงหินตรงนั้นแหละ เพราะมันไม่ได้มีอาคารอะไรและท่านก็มาขอพรไว้ที่รอยพระบาทว่าถ้าท่านมีบารมีจริงขอความสำเร็จสามประการจงเกิดขึ้นกับท่านหนึ่งขอให้น้ำไหลสองไฟสว่างสามหนทางสะดวก แล้วท่านก็เกณฑ์ประชาชนนำทั้งพระทั้งโยมมาช่วยกัน โดยมีพระเถระสามสี่วัดเป็นหลักแล้วก็อื่นๆเข้ามาช่วย ยุคแรกอุปกรณ์ที่ทำทางขึ้นเขาไม่ใช่รถเกรดเดอร์นะโยมไม่ใช่รถแมคโครแต่เป็นขวานกระจอบกับมีดขอ และก็ไม่ได้มีการจ้างอะไรทุกคนต้องมาด้วยความศรัทธาในตัวครูบาอาจารย์เท่านั้น หลังจากนั้นมาประมาณอีกสามปีหลวงพ่อก็มีคนถวายรถแทรกเตอร์ให้ท่านคันหนึ่งแทรกเตอร์ตีนตะขาบในสมัยก่อนก็คันไม่ได้ใหญ่โตอะไร ท่านก็อาศัยรถแทรกเตอร์นั่นแหละช่วยกันอาตมายังเคยถามว่าแล้วหลวงพ่อเอาเงินที่ไหน นะสมัยนั้นคุยกับท่านพ่อหลวงปู่แหยมท่านก็บอกว่าแล้วแต่พระบาทจะให้ก็หมายความว่าโยมทำบุญเท่าไหร่นี่ท่านทุ่มไปกับการพัฒนาทั้งหมดคนที่มาทำไม่มีค่าจ้างอะไรทุกคนมาด้วยความสมัครใจ จน